ปีเตอร์ลินช์เริ่มจากการตั้งคำถามง่ายๆกับนักลงทุนทั่วไปว่า คุณไปห้าง ไปซูเปอร์ ไปกินข้าว ดูหนัง ใช้สินค้าแบรนด์อะไรทุกวัน แล้วทำไมคุณไม่เอาข้อมูลที่อยู่รอบตัวมาใช้เลือกหุ้นล่ะ เขาเชื่อว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ยมีความได้เปรียบตรงที่เรารู้ว่าอะไรดีและอะไรขายดี อะไรเป็นกระแสก่อนที่นักวิเคราะห์บน Wall Street จะรู้ตัวอีกครับ ยกตัวอย่าง สมมติคุณไปเดินห้างเนี่ย แล้วเห็นว่าร้านกาแฟเจ้าใหม่คนต่อคิวยาวเป็นร้อยครับ และนั่นอาจเป็นสัญญาณที่ดี ก่อนที่บริษัทนั้นจะโตแบบพุ่งแรงในตลาดหุ้นก็ได้ คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดา เป็นวันที่มีพลังได้ วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า One Up on Wall Street เขียนโดย Peter Lynch อดีตผู้จัดการกองทุนที่ทำผลตอบแทนเฉลี่ยถึง 29% ต่อปี ยาวนานถึง 13 ปีติดต่อกันครับ หลักคิดแบบ Peter Lynch 1. รู้จริงในสิ่งที่ซื้อครับ อย่าซื้อหุ้นตามข่าวหรือเพราะคนอื่นแนะนำ แต่ให้ลงทุนหุ้นในบริษัทที่คุณเข้าใจว่าธุรกิจเขาทำอะไร หาเงินจากไหน ใครคือกลุ่มลูกค้า 2. มองหาบริษัทที่ธรรมดาแต่กำไรโตครับ บริษัทบางแห่งอาจไม่ดัง ไม่หรู ไม่มีคนพูดถึง แต่รายได้เติบโตทุกปีครับหนี้น้อย ลูกค้าจงรักภักดี หุ้นแบบนี้แหละครับที่ปีเตอร์ลินช์ชอบ 3. อย่ากลัวหุ้นตก ราคาหุ้นขึ้นลงทุกวันเป็นเรื่องปกติครับ ความเสี่ยงที่แท้จริงคือคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณลงทุน มีครั้งหนึ่งครับภรรยาของเขาเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งและบอกว่าสินค้านี้ดีมากเลยนะ เขาเริ่มศึกษาหุ้นของบริษัทนั้นอย่างจริงจัง และพบว่าบริษัทมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ สุดท้ายเขาตัดสินใจลงทุน และได้ผลตอบแทนหลายเท่าตัว ทั้งหมดเพราะฟังสิ่งที่อยู่รอบตัวเท่านั้นครับ คุณรู้จักร้านอาหารในซอยบ้านที่คนต่อคิว คุณเห็นแฟนคุณเปลี่ยนมาใช้ครีมยี่ห้อใหม่ คุณรู้ว่าร้านกาแฟแถวบ้านเนี่ยเปลี่ยนจากเครื่องจ่ายเงินสดมาเป็นแอป คุณเห็นคนเริ่มใช้แบรนด์ใหม่ก่อนใคร นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นก่อนตลาดแบบปีเตอร์ลินช์ สิ่งที่ปีเตอร์ลินช์อยากจะฝากนักลงทุนก็คือ หุ้นไม่ใช่การพนันนะครับ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ และคุณเองไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำแม่บ้านหรือคนวัยเกษียณ ถ้าคุณสังเกตสิ่งรอบตัว และใช้สามัญสำนึกในการวิเคราะห์ คุณก็จะเอาชนะตลาดได้โดยไม่ต้องรอให้เป็นเซียน